ไม่งั้นขี้เหร่ตายเลย
ไปไปมามาก็พูดเข้าตัวเองทั้งหมดเลย
พูดแล้วทำปากไม่ถูกเลย
ปากดี
นี่คุณครับ
เรื่องของพี่ของน้องเราไม่ต้องยุ่ง
ทำไม
คุณเป็นคนใช้ใช่ไหม ผมว่านะถ้าคุณพูดจาแบบนี้น่ะอาชีพคนใช้เนี่ยยังไม่เหมาะกับคุณเลยแต่คุณนี่ผมว่าไปขายเสือดีกว่า
โอ้โห ไม่ใช่บัวนะ
โอ้
ปากดี
แอบเลยอย่างงี้
ถ้าไม่รู้นะฉันจะขอแนะนำตัว
เอาเลย
ฉันเองน่ะ
ผมพูด
ให้นามว่าสุนันทา
จอได้ไหม
ใช่
เป็นลูกสาวของท่านพ่อพญาทรงพล
จะของบ้านเว้ย
เจ้าของบ้านหลังนี้นี่แหละ
บอกแล้วอย่าไปด่าเขา มึงพูดตอนไหนวะ ครับกูพูดตั้งนานแล้ว
แต่ว่าเจ้าของบ้านรู้หรือยังว่าเป็นใคร
อ๋อ ลูกสาวของท่านน้าพญาทรงพลเหรอครับ
ใช่
มายักคิ้วหลิวตา
สวยจุงเบย
เขาขอโทษ
เพิ่งเห็นความสวยได้ไงฮะ
มันยักคิ้วหลิวตาใสอ่ะ
ครับคุณ
ชอบ
หน้าตาสวยเชียว
เนาะ
ผมมีชื่อว่าศักดานะครับ
ไม่อยากรู้จัก
นี่กูต้องนั่งไหมเนี่ย
พอดีว่า
กูว่านั่งเลยวะนั่งแล้ว
ผมเนี่ย ท่านพ่อ ท่านน้าพญาทรงพลพามาเป็นทหารอยู่ในเมืองหลวงและก็ต้องมาพักที่นี่นะครับคุณ พอรู้ว่าคุณเป็นลูกสาวก็คงไม่ใช่ใครที่ไหนก็เป็นเจ้านายเราทั้งสามคนนี่เอง
ใช่
ครับ
รู้ไว้ก็ดีนะว่าฉันน่ะเป็นเจ้านาย
ครับ
เจ้านาย
ต้องมาทำปากดี
โชคดีนะมีเจ้านายสวยซะด้วย
เอ๊ สวยอย่างเงี้ยหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
ใช่แล้ว
ทำเป็น
เฮ้ย
เจ้า
พึ่ง
พึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยพึ่ง
เฮ้ย
พึ่งอะคุณ พึ่งอะพึ่งอะครับ
พึ่งอะไร
เพิ่งรู้ว่ารักเธอ
แหวะจะอ้วก
ทำไมเปรี้ยวจังล่ะมึงอะ
ไม่ต้องมาทำปากหวานเลย
ต้องเป็นเด็กวัดด้วย
เด็กเดี๋ยวนี้มันใช้อารมณ์ดีนะ
ไม่เห็นจะต้องทำตัว
ไม่เคยมีใคร สวยเท่า
นี่อย่ามาใกล้นะ อย่าแย่
แม่นายสาว สุนันทา
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ชอบมาไหนเพื่อน
ชีวิต ของผม
ชอบมาไหน
เกิดมา กำลังจะ ที่หมายผมเคยอยู่ ที่วัด
น่าจะอยู่ที่วัด
เค ย ปฏิบัติ หลวงตา ผม โตแล้วสักดา มันถึง เวลาต้องย้าย ต้องจากวัดมาอยู่บ้าน เรื่อง การงาน ผมเป็น
อ๋อทำงานบ้านเป็นใช่ไหม
ยา มเมื่อยปวด จะนวดเล่น
นี่อะไรทำอะไรคะ
จับเส้น
อ๋อ
นวดไงครับ ยามเมื่อยปวด จะนวดเล่น
ไม่ชอบไม่เมื่อย
ผมรู้เส้น รู้สาย จะเทกระโถน ว่าทองทองหรือซักกระปรองให้ง่าย
แม่หัดเปิดกระโปรงอะไรฮะ เดี๋ยว อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ไม่ใช้ได้เลยนะครับ
ไม่ชอบ
ทำไมเนื้อลุยจังเลย
ยาเหยียด ไปกระโปรงไหม เดี๋ยวนวดให้ก็ได้
ฉันยังเป็นสาว สดสด
เฮ้ย มันรุนแรงจัง
อย่าคิดมาบด มาบีบ ฉันไม่ใช่หมอ อาชีพอย่าคิดมาบีบ ง่ายๆตายแล้วทำอะไรเนี่ย
โอ้ผักจังเลย
นี่มึงเลงไว้เลยนะเนี่ย
เฮ้ยปล่อย
ไปทำอะไรเขา
ทำไมพี่เชื้อก็ไม่เว้นเลยหรือไงฮะ
ดูมือก่อนนะ
แหมแม่คุณ
ทำไม
ทำเป็นหวง
ทำไมล่ะ
ดูสิอย่างกับซาลาเปาลูกละ3 บาทที่หวง
และเธอซอย5 บาท เกี่ยวอะไรกัน
ควรถูบ้านถูเรือนที่มันเปื้อนมันเปรอะ
ใช้ได้เลย
เรื่องเงินทองฉันมีเยอะถ้าเธอมันจะกลัวหาย
ไม่หายหรอก
เป็นคนใช้ ในสำนัก อย่าคิด มาลักขโมย
เห็นแก้มยิ้ม ยิ้มโปรยทำให้ขโมย มุ่งหมาย
ไม่เคยขายแก้มราคาถูกให้ จะปู
ซิว
ผู้ชายไม่วิ่งรู้แตกเลยปากดี
โอ้โห
อย่ามายุ่งนะ
ได้เลยเหรอ
ไป ไป ไอ้แบ๊
เรียกไอ้เลยเหรอเฮ้ยน้องผมเรียกไอ้เลยเหรอ